สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระอังคารย้ายราศีเข้าสู่ภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีมังกร เข้าสู่ภพปัตตนิก็คือเล็งลักของคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลในด้านใดกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้งนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ดาวพระอังคารเข้ามาเล็งลักจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดาวพระอังคารจะ แปลได้ถึงในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ดาวพระอังคารเล็งรักก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ แล้วก็มีในเรื่องของความรักที่อาจจะถ้าบางท่านมีคู่อยู่แล้วก็จะ เนื้อหอมต่อเพศตรงข้าม อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามานะคะ ต้องระวังในช่วงนี้ แล้วก็ ดาว อังคารเล็งรักอาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณจะมีความ เหนื่อย ความ หงุดหงิด หรือไม่ก็มันมี ดาวพระอังคารอยู่จุดนี้ อาจจะไม่ได้ส่งกำลังเต็มที่ เพราะว่าไปตกตำแหน่งของนิด มันก็จะทำให้คุณอาจจะอ่อนแรง อ่อนกำลัง อ่อนล้า เหนื่อยใจ มีความเหน็ดเหนื่อยบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกัน หรือไม่ก็คู่ทำให้คุณหงุดหงิดก็ได้ในช่วงนี้ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ มีในเรื่องของการแบบทะเลาะกัน หรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบรู้สึกเหนื่อยๆในเรื่องของความรักได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระอังคารเล็งลักจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Temperance ขึ้นมาค่ะ การการหาสมดุล แล้วก็การเปลี่ยนแปลง สองถ้วยขึ้นมา ในเรื่องของคู่ เพราะว่าดาวอังคารอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ภพเรือนปัตตนิก็คือสองถ้วยเหมือนกัน มีเกณฑ์ที่คุณจะมีการได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะหมายถึงปรับความเข้าใจกัน เหมือนต้องค่อยๆปรับความเข้าใจก็ได้ค่ะ เพราะไพ่ขึ้นมาประมาณว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์จะต้องแบบ เจอในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ช่วงนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้ามีอะไรก็ต้องปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆเหมือนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือ เอ็นดูกันมากๆในช่วงนี้ เพราะดาวอังคารมาจุดนี้ทำให้คุณแบบหงุดหงิดง่าย โมโหง่ายอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะผิดใจกันได้ Nine of Swords มันมีเรื่องให้ต้อง แก้ปัญหา เคลียร์ปัญหา มีเรื่องจุกจิกกวนใจในในช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน The World ถ้าใครอยู่ ช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ อยู่ห่างไกลกับคนรักก็ได้ในบางท่าน The Lover ขึ้นมา ความรักชู้สาว ต้องระวังนะคะ ที่หมอหนิงเตือนตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วต้องระวังจะเผลอใจในช่วงนี้ด้วย เพราะดาวอังคารเล็งรัก Ace of Swords Eight of Pentacles แล้วก็ The Emperor Justice ขึ้นมา บางท่านต้องระวังในเรื่องของกฎหมายคดีความด้วยนะคะ ที่จะมีเข้ามา อาจจะไม่ได้หมายถึงตรงนั้นก็ได้ อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณน่าจะมีในเรื่องของการคุยกัน การมีข้อตกลงต่างๆ ในเรื่องของการทำสัญญา เซ็นสัญญา การทำในเรื่องของข้อตกลงต่างๆ ก็อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ร่วมหุ้นลงทุน การขยับขยายตัวในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาการได้รับการ support หรือช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณเล็งๆกับในเรื่องของการงานอะไรไว้ก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ การได้คู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาก็มีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะชัดเจนในเรื่องของการแบบได้ลงทุนกับการทำงานบางสิ่งบางอย่าง เปิดบริษัทหรือเอ่อมีเกณฑ์ได้ลงทุนหรือได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการต่อยอดของงาน ได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน ข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเติบโตในเรื่องของการงานได้เหมือนกัน แล้วก็บางท่านถ้ามีในเรื่องของความรักช่วงนี้ต้องระวัง ในเรื่องของรักซ้อนในเรื่องของถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังเพราะว่ามีเกณฑ์ที่มันจะมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาบางท่านอาจจะมีในเรื่องของคดีความการฟ้องร้องการฟ้องหย่าอะไรแบบนั้นได้หรือบางท่านต้องระวัง อืมเพราะว่าดูคุณจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองเนาะเพราะไพ่ Temperance ขึ้นมาต้องประคับประคองต้องพยายามเข้าใจกันพูดกันให้ ซอฟต์ๆลงมาหน่อยเพราะคุณดูมีอีโก้อัตตาในช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ การเป็นดาวอังคารนะคะ อาจจะแบบแข็งก้าวอาจจะพูดไม่ค่อยหวานหรืออาจจะช่วงนี้ดูใจร้อนดูไม่ค่อยฟังใครก็ได้ในบางบางคนนะคะหรือไม่ก็ ถ้าใครยัง กำลังมองมองกันในเรื่องของความรักกำลังที่จะลงเอยก็มีโอกาสจะได้ลงเอยนะคะเพราะไพ่ Justice ขึ้นมามีเกณฑ์จะได้แต่งงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะดาวอังคารเล็งรักมีในเรื่องของทั้งดีและไม่ดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งรักของคุณ ทรยศขึ้นมา บางท่านต้องระวังนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจหรือถ้าใครมีความรักอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ต้องระวังในเรื่องของบุคคลที่สาม มือที่สามเข้ามาในช่วงนี้ หรือคุณอาจจะเผลอใจไปก็ได้ เจ้าสำราญขึ้นมา โอ้ เพื่อนฝูง มีเกณฑ์ได้เข้าสังคม มีเกณฑ์ได้เจอกับเพื่อน หรือมีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามาจากทางเพื่อนก็ได้เหมือนกัน หรือบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีแบบลับๆ ในเรื่องของ งานก็ได้ ก็มีเกณฑ์นะคะที่มันจะได้ในเรื่องของการ ทำอะไรด้วยการ เฉลิมฉลอง ผู้ปกครอง ราชาถือดาบ เหมือนกับว่าถ้าทำอะไรคุณต้องชัดเจนเนาะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้อย่า อย่าให้เกิดในเรื่องของ ลับลมคมใน แรงปรารถนาเดวิลขึ้นมา มีเกณฑ์ที่ จากไพ่ห้าใบนี้ขึ้นมา อาจจะหมายถึงช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของบุคคลที่สาม หรือไม่ก็ในเรื่องของถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อระวังการถูกหลอกถูกโกง ระวังการเสียเครดิต หรือระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ อาจจะหวังผลประโยชน์ หรือมีในเรื่องของความลับบางสิ่งบางอย่าง หรือข้อปกปิดบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ ถ้าในด้านของการทำสัญญาก็อาจจะปกปิดในเรื่องของ ข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง อาจจะแบบให้คุณไม่หมดอะไรแบบนั้นก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ พอไพ่เดวิลขึ้นมากับเจ็ดดาบก็คือ การทรยศ การหักหลัง การ ทำอะไรลับหลัง หรือข้อมูลอาจจะสูญหายตกหล่นอะไรแบบนั้นได้เหมือนกัน อืม แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ถ้าคุณปก ป้องกันตรงนี้ได้ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้ การเฉลิมฉลอง ได้งานใหม่ ได้ตำแหน่งใหม่ หรือการเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานได้เหมือนกัน หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ มีเกณฑ์การเฉลิมฉลองได้แต่งงานแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ การงานของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระอังคารเล็งรัก หลับไม่ลง มีความเครียดเนาะตั้งแต่ใบ เก้าดาบ ของพื้นดวงแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณถ้าเคยเจอกับปัญหาความกดดัน เหมือนกับว่าแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง มันก็ค่อยๆจะดีขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนรอบตัวหรือปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อ การ สื่อสารกันไม่ลงตัวหรือไม่เข้าใจในเรื่องของการสื่อสารก็ได้ เพราะดูคุณอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา อาจจะมีทางเลือกกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ บางท่านอาจจะหมายถึงการเดินทางไกล การไปต่างประเทศ หรือการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่คุณอาจจะตัดสินใจ กำลังเลือกกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ ในบางคน ก็เป็นในเรื่องของ ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล บางท่านอาจจะเครียดกับการแบบจะย้ายงานหรือเอ่อจะเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่แต่ว่าต้องไปรับตำแหน่งหน้าที่ที่อื่นอะไรแบบนี้ก็ได้ อืม น่าจะมีเกณฑ์การตัดสินใจ แต่ว่าคุณจะชัดเจน ในช่วง ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การคิดแล้วคิดอีก แต่คุณจะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง บางท่านอาจจะตัดสินใจออกจากงานก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าดูคุณกดดันมานานเนาะ อาจจะเจอความกดดันจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากเพื่อนร่วมงาน คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ แต่ว่าบางครั้งคุณก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกเบียดเบียน หรือถูก เอ่อ เหมือนกับ โดนแทงข้างหลังเนาะ อาจจะหมายถึงคนที่ไม่หวังดี เห็นคุณได้ดิบได้ดีแล้วอาจจะแบบอิจฉาอะไรแบบนั้นเนาะ ก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกในเส้นทางไหน คุณจะชัดเจนกับเส้นทางที่คุณเลือก แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโต แล้วก็สามารถที่จะประคับประคองตัวเองไปในทิศทางที่ทำให้คุณมีความสุขได้ สามารถที่จะเติบโต แล้วก็เหมือนไพ่บอกว่าอย่ากังวลใจ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คุณจะเป็นผู้นำ คุณจะมีอำนาจการตัดสินใจ หรือบางท่านอาจจะหมายถึง คุณจะเข้มแข็งขึ้น ขอให้คุณอย่ากลัวกับการที่จะคุณจะก้าวออกมาจากจุดจุดเดิม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับ เจ้านายที่ดีกว่าเดิม หรือเพื่อนร่วมงานที่ดีกว่าเดิม หรือคนที่ใจดีกับคุณนะคะ สร้างสรรค์ขึ้นมา ไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหน อาจจะเป็นที่ใหม่ไปเลยก็ได้ ก็มีโอกาสที่คุณจะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณออกมาได้ดี คุณเป็นคนที่ เข้ากับคนได้ง่าย ถึงบางครั้งคุณจะเจอปัญหา แต่คุณจะสามารถมีคนเข้ามา support หรือ บางท่านถ้าอยู่ที่เก่าไม่ได้ไปไหน ก็มีโอกาสที่เรื่องที่มันอึดอัดอยู่ในตอนนี้กำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณใจเย็นๆสักหน่อยก็มีโอกาสที่มันจะค่อยๆดีขึ้น อาจจะช่วงนี้เจอความกดดันหลายๆอย่าง ก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปราะก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถผ่านเรื่องราวที่แย่ๆในช่วงนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรอีก มีเกณฑ์จะไปในทิศทางที่ดี คุณจะได้ทำตามสิ่งที่คุณวาดเป้าหมายหรือมุ่ง มุ่งหวังกับบางสิ่งบางอย่าง ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ชีวิตกำลังก้าวเข้าสู่ความอภิรมย์ อืม บางครั้งคุณใจร้อน ไพ่ของความใจร้อนขึ้นมา อืม อีกไม่นานค่ะ มีโอกาสที่คุณจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าคุณจะเจอกับบททดสอบแบบไหน หรือความกดดันแบบไหน แต่คุณจะสามารถผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้ ขอให้คุณรออีกหน่อย รอจังหวะเวลา เดี๋ยวดาวที่อยู่ในภพเรือนเสียๆก็จะเดินไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้อาจจะมีความอึดอัดหน่อยนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนาะก็หมายถึงต้องรบต้องสู้ต้องลุย หรือไม่ก็ช่วงนี้อ่อนกำลังอ่อนแรงหน่อย เพราะว่าดาวอังคารอยู่จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยส่งผลดีกับคุณเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็การงานอาจจะมีความยุ่ง ความเหนื่อย ความล้า การไม่ได้ดั่งใจ หรือความกดดันต่างๆที่มันเข้ามาหาคุณ แต่มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ Justice ขึ้นมา คุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าคุณเจอกับบททดสอบแบบไหน หรือความกดดันแบบไหนจากคนรอบข้าง จากเจ้านาย จากผู้ใหญ่ที่แบบ อาจจะทำให้คุณอึดอัดก็ได้ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ชีวิตกำลังจะเข้าเข้าที่เข้าทาง อืม ก็ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าไม่ต้องกังวลนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ขอให้อดทนหน่อยในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกร สุขสบายขึ้นมา ว้าว มีเกณฑ์จะได้เงิน เพราะว่าราชินีถือเหรียญขึ้นมา การได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงิน ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเจอกับปัญหาภาระหนี้สิน ความเครียดในเรื่องของการเงินการทอง การติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน หรือแบกภาระในเรื่องของภาระหนี้สินที่มันเยอะเหมือนกัน แต่คุณจะสามารถคลี่คลายปัญหานั้นได้ บางท่านอาจจะต้องแบบ อาจจะมองหาอะไรใหม่ๆเพิ่มในเรื่องของการทำเพิ่มหรือ ช่วงนี้ถ้าคุณ มองในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม การมีลูกค้าลูกขาย ช่วงนี้อาจจะมีมากขึ้น คุณอาจจะต้องยุ่งขึ้น แต่มีเกณฑ์จะได้เงินมากขึ้นด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่เงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วย บางท่านก็อาจจะช่วงนี้มีเงินเข้ามา แต่ต้องระวังในเรื่องของค่ะของค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันจะเป็นเงินผ่านมือ ก็ช่วงนี้ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็จะ มีความช่วยเหลือเข้ามาแบบทันท่วงทีนะคะ บางท่านเครียดเนาะ แปดดาบขึ้นมา กังวลไปก่อนแล้ว เครียดไปก่อนแล้ว หรือมันมีภาระที่จะต้องจ่ายอยู่ในช่วงนี้ บางท่านก็ไปยื่นกู้ในเรื่องของการ กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ หรือมีเกณฑ์ที่คุณทำสัญญาหรือ การอนุมัติในเรื่องของการเงินจะมีเกณฑ์ได้เงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินแบบไหนก็มีโอกาสจะได้เงิน ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาเพื่อปลดภาระหนี้ภาระสินได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ มีการมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ได้ คุณจะสามารถประคับประคองในเรื่องของการเงินไปได้ ไม่ว่าจะหมุนเงินยังไง หรือคือการเงินจะค่อยๆฟื้นตัว ถึงมันจะไม่มีเก็บแต่คุณก็สามารถที่จะปลดหนี้ได้ หรือไม่ก็สามารถที่จะมีเงินมาโปะหนี้โปะสินได้ อืม บางท่านก็ มีความลังเล มีความกังวลใจเนาะในช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน แต่คุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะค่อยๆดีขึ้น คุณจะเหมือนกับผ่าน ผ่านเวลาของวิกฤตในเรื่องของการเงินไปได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วยฝีมือของคุณ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ไม่ว่ายังไงคุณก็จะเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกร ไม่พอใจ บางท่านช่วงนี้เครียดๆเนาะ มีเรื่องที่มันกระทบจิตใจ บางคนก็ อาจจะต้องระวังในเรื่องของคอบ่าไหล่หลัง เพราะว่าอาจจะไปยกของผิดท่าได้เหมือนกัน ต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก หรือต้องระวังในเรื่องของเส้นเอ็นกระดูกข้อต่อ มีเกณฑ์การปวดได้ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณ อาจจะเจอหมอดียาดีรักษาได้ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณแบบเอาใจใส่ตัวเองได้ดีค่ะ สามารถที่จะแบบเหมือนไปหาวิตามินรับประทานหรือเสริม วิตามินเสริมเกลือแร่หรือเสริม ในเรื่องของทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น อืม ดูเอาใจใส่ตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายกลับมาฟื้นตัวได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ชาวลัคนาราศีมังกร โอ้ สัมภเวสีขึ้นมา แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลการแผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวร บางท่านก็พ้นเคราะห์แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าคุณไปทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลมาเนาะ ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าคุณได้ทำแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็ค่อยๆปล่อยคุณน่ะ มงคลสมรสคุณจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้คุณเกิดในเรื่องของความน่ายินดี บางท่านอาจจะได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน ความสัมพันธ์ในเรื่องของ ลูกค้าหรือการค้าการขาย หรือพันธสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่คุณไปต่อรองหรือคุยไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์จะได้ ร่วมหุ้นลงทุนหรือเปิดกิจการใหม่ก็ได้ในบางท่าน หรือบางท่านอาจจะหมายถึงจะได้ ชีวิตคู่เข้ามาในช่วงนี้ อาจจะเป็นความรักที่เป็น ในเรื่องของการแต่งงานแบบนั้นก็ได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้คู่ แต่ว่าคู่ดีไม่ดีต้องอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะ อืม แต่ว่ามีเกณฑ์จะได้คู่แน่ พระสยามเทวาธิราชปกป้องประเทศชาติระดับประเทศระดับชาติ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดี บางท่านอาจจะได้งานใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ งานที่ทำให้คุณฟื้นตัวในเรื่องของการเงินการทองก็ได้นะคะ หรือถ้า ช่วงนี้ ใครมีในเรื่องของการเดินทางหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ของคุณก็เหมือนกับว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ การให้ทานโชคลาภทรัพย์สมบัติปกป้องคุ้มกันทิศเหนือ บางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางทิศเหนือ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะไปในเส้นทางไหน การเดินทางของคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เพราะว่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณมาคุ้มครองดูแล มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สมบัติ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ เงินทองเข้ามาในช่วงนี้ ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ตั้งศาล ลงหลักปักฐานอสังหาริมทรัพย์ มั่นคงยั่งยืน ชีวิตที่ จะมีการลงหลักปักฐาน บางท่านอาจจะได้ซื้อบ้าน บางท่านอาจจะได้มีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้น มี มีเกณฑ์การได้ความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานก็ได้ หรือในเรื่องของเอ่อ การมีบ้าน การมีครอบครัวได้เหมือนกัน มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกอุปถัมภ์ การสนับสนุน หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงหลักปักฐาน บางท่านอาจจะได้แต่งงาน บางท่านอาจจะได้ซื้อบ้าน บางท่านอาจจะ มีอสังหาริมทรัพย์ หรือมีความมั่นคงในเรื่องของการงานก็ได้ในบางท่าน ก็มีโอกาสจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็โดดเด่นก็คือคุณจะหลุดพ้นจากสัมภเวสี การหมดเวรหมดกรรม หรือการได้เจอกับแสงสว่างจากไฟอุโมงค์ที่บางคนอาจจะเจอความเหนื่อย ความหนัก ความท้อแท้ในส่วนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็ได้ เจอแต่ความกดดัน มีแต่ปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิต ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ขอให้คุณโฟกัสกับมัน อีกไม่นานสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณ มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณอยู่ในศีลในธรรม มีเกณฑ์ที่ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ การถูก support จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การถูก support จากคนรักคู่ครอง หรือ เป็นในเรื่องของ ถ้าคุณ เหมือนดวงกำลังเปิดอะค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับการให้ทิปให้แตง สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการ ให้ค่าขนมหมอหนิงมา แล้วก็สำหรับการคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ